สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทุบโต๊ะข่าวการประชุมคณะกรรมการดำเนินการครั้งที่ หก ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ค่ะ
อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ โจ้จากวุฒิหลังทองครับ
และน้ำปัทมาพรเมืองกระจ่างค่ะ ทุบโต๊ะ
ทุบ เพื่อให้สอดคล้องกับการบริหารความเสี่ยง และเพื่อให้การบริการเงินกู้แก่สมาชิกนะครับ
ค่ะ
ที่ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรง จึงได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมระเบียบสหกรณ์นี้
ใช่แล้วค่ะ จากเดิมนะคะ ระเบียบกำหนดว่าหากผู้กู้ถูกตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงนะคะ โดยสหกรณ์ได้รับแจ้งจากส่วนราชการให้กู้ได้ไม่เกิน สองล้านบาทค่ะ
ตอนนี้แก้ไขใหม่แล้วนะครับ หากผู้กู้ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยอย่างไม่ร้ายแรง โดยสหกรณ์ได้รับทราบจากผู้เกี่ยวข้องให้กู้ได้ไม่เกิน หนึ่งล้านสี่แสนบาทครับ
และกรณีถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยอย่างร้ายแรงนะคะ โดยสหกรณ์ได้รับทราบจากผู้เกี่ยวข้องให้กู้ได้ไม่เกิน หนึ่งล้านสามแสนบาทนั่นเองค่ะ ทุบโต๊ะ
ทุบโต๊ะเตรียมพบกับ สาม โครงการเงินกู้ใหม่ ได้แก่
โครงการที่หนึ่ง เงินกู้สามัญโครงการพิเศษเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติค่ะ
โครงการที่สอง เงินกู้สามัญโครงการพิเศษเพื่อการเดินทางท่องเที่ยว
เดิน โครงการที่สาม เงินกู้โครงการพิเศษเพื่อประกอบอาชีพเสริมค่ะ
เพื่อเป็นสวัสดิการให้แก่สมาชิกนะครับรายละเอียดและหลักเกณฑ์นะครับ
อืมดี
รอติดตามเร็วๆนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ทุบโต๊ะ
ทุบโต๊ะ
เรื่องที่สามนะครับ หลังจากที่เราได้ทดสอบระบบการสรรหาผู้แทนสมาชิกไปนะครับ เมื่อ
ค่ะ
วันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ทางสหกรณ์นะครับได้รับถึงปัญหาต่างๆครับพี่น้ำ
อืม
ว่ามันมีปัญหาในเรื่องของระบบ
อืมใช่
นะครับหรือว่า
ข้อติดขัดต่างๆเนาะ
ข้อติดขัดต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
ทางสหกรณ์นะครับก็จะนำส่วนของวันที่เจ็ดเนี่ยครับที่เราทดสอบมาเนี่ยจะนำปรับแก้ให้มันดีที่สุดนะครับเพื่อให้วันจริงในวันที่
ที่สุดใช่ค่ะ
สี่สิงหาคมนะครับ
อืม
ไม่เกิดปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นอีกครับ
ใช่แล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ที่ร่วมมาเข้าทดสอบระบบครั้งนี้กับเรานะคะ
ครับ
เรามาพูดถึงการเตรียมการในวันสรรหาจริง วันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้กันดีกว่าค่ะโจ้
สิ่งแรกนะครับที่สมาชิกจะต้องเตรียมนะครับก็คือเลขสมาชิกของตนเองนะครับคราวนี้จากเดิมเราจะใช้แค่หกหลักนะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นใช้แปดหลักโดยที่สมาชิกเองนะครับต้องเติมศูนย์ไปด้านหน้านะครับอย่างเช่นผมเลขสมาชิกหนึ่ง
อืม อืม อืม
สอง สาม สี่
ค่ะ
ก็ต้องเติมเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเอง
อย่างที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของสมาชิกนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะคะ อย่างที่สามค่ะ ก็คือรหัสสรรหาผู้แทนสมาชิกออนไลน์นั่นเอง ซึ่งนะคะ สมาชิกสามารถตรวจสอบได้หลายช่องทางเลยค่ะ ทั้งผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของสหกรณ์บริการสมาชิก
ครับ
แล้วก็มีทั้งในแอปพลิเคชัน แล้วก็ถ้าเกิดเป็นข้าราชการบำนาญเนี่ย จะมีอยู่ในใบเสร็จด้วยนะคะ ของเดือนมิถุนายน
อืม
ซึ่งทางสหกรณ์ก็กำลังจัดส่งไปให้สมาชิกนั่นเองค่ะ
ส่วนในเรื่องของผู้สมัครในจังหวัดต่างๆเนี่ยนะครับทางสมาชิกสามารถตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของสหกรณ์นะครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกที่ลงเลือกตั้งผู้แทนนะครับว่าอยู่จังหวัดไหนแล้วมีใครบ้างเราก็สามารถดูได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเน้นย้ำนิดนึงนะครับในส่วนของจังหวัดไหนนะครับที่ทางผู้สมัครผู้แทนสมาชิกนะครับพอดีจำนวนหรือว่าน้อยกว่าเนี่ยทางสหกรณ์นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้พี่ๆสมาชิกมาร่วมรับทราบด้วยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าในจังหวัดของตนเองเนี่ยมีใครลงคะแนนสรรหาบ้างแล้วก็เรามาร่วมรับทราบกับสหกรณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ใช่ใช่แล้วค่ะ ก็ขอเชิญชวนสมาชิกผู้มีสิทธิ์ทุกท่านนะคะ มาร่วมลงคะแนนสรรหาผู้แทนสมาชิกออนไลน์นะคะ ในวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะคะ เวลา
แปดโมงนะครับถึงสามโมงเย็นนั่นเองครับ
อืม
ทุบโต๊ะสำหรับวันนี้นะครับข่าวของเราก็มีทั้งหมดสามเรื่องนั่นเองนะครับเรื่องที่หนึ่งก็เป็นระเบียบเงินกู้
ทุบโต๊ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ที่มีการปรับเปลี่ยนของเงินกู้ฉุกเฉินกับเงินกู้สามัญระยะยาวนะคะ
ครับแล้วก็เรื่องที่สองนี่ก็เป็นการโครงการใหม่ที่บริการสมาชิกนะครับมีถึงสามโครงการเลย
ใช่ จะโครงการใช่แล้วค่ะ
นะครับส่วนเรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้แทนสมาชิกนะครับที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในวันที่สี่นะครับ
ใช
ก็ยังไงก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆทุกท่านนะครับมาร่วมลงคะแนนสรรหาผู้แทนสมาชิกในวันที่สี่สิงหาคม
่
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา แปดโมงนะครับถึง สามโมงเย็นนะครับมาร่วมเช็คสิทธิ์กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับก็ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมโจ้จักรวุฒิหลังทองครับ
และน้ำปัทมาพร มังกระจ่างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ